อ่ะโอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเพิ่มเติมนะครับ ประโยชน์นะครับของการกบโคน นะ คร่าวๆนะครับ สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์ของเขา นะ นะหลังจากเราทำนะครับ การกบโคนนะเพื่ออะไรครับ เพื่อรักษา อ้อยนะครับ ไม่ให้ล้มนะ มันจะมีประโยชน์ อะไรบ้างนะก่อนอื่นต้องยอมรับก่อนนะครับ ระบบข้อบังคับกฎกติกา ของภาครัฐทุกวันนี้คือห้ามจุดห้ามเผาทุกกรณีใช่ไหมครับ แล้วก็ปีต่อๆไปก็น่าจะมีกฎกติกาที่เพิ่มขึ้นมาอีก หลายอย่าง ซึ่งการกบโคนนะครับ ก็จะตอบโจทย์ของเราได้ ในระดับหนึ่ง นะซึ่งมีประโยชน์ ดังที่ผมจะเล่านะครับ ก็คือ อันดับแรกเลยนะครับ การกบโคนเนี่ย อ้อยไม่ล้ม นะครับ อาจจะมีล้มบ้างส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยืนต้น ตรงนะครับ หรือว่าเอนแล้วแต่ พื้นที่นะ บางที่ดินหลวมมากก็อาจจะล้ม มีล้มมีล้มบ้าง นะครับ แต่ว่าเราก็บังคับ ไม่ให้เขาล้ม จำนวนมากนะ มันจะง่ายต่อการอะไรครับหนึ่งเราตัดสดใช่ไหมเมื่ออ้อยเราไม่ล้ม เราก็จะไม่ได้เสียเวลามากนะครับ เรื่องการตัดอ้อยสด นะอันดับต้นๆเลยแล้วก็นะครับ เมื่อเราใช้รถตัดนะครับข้อข้อดีของการใช้รถตัดอีก เมื่อเรายกร่องเสร็จนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นร่อง ตัวนำร่องนะครับ หรือว่าตัวบังคับลำของ เครื่องไอ้รถตัดอ้อยไหมนะครับเขาจะมีสองหัวใช่ไหม ที่หมุนนะครับ บังคับอ้อย นะตัวนี้จะวางได้ต่ำใช่ไหมครับ เมื่อเราวางเขาวางหัวได้ต่ำ ใบตัดของเขาเนี่ยครับ จะตัด ของเราเนี่ยตัดอ้อยเราได้จำโคนเลยนะครับจำเง่าเลยนะ ทำให้เราจะไม่ค่อยสิ้นเปลืองนะครับ หรือว่าเปลืองเรื่อง การตัดอ้อยตอสูง นะในบางจุด นะครับ เพราะเราจะยกร่อง หรือว่ากบโคนแบบนี้ตลอดแถวใช่ไหม แต่ว่าบางทีถ้า เราไม่กบเนี่ย ร่องลึกนะครับ หรือว่ามีพื้นที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ย บางส่วน นะครับของแปลงเนี่ยอาจจะมีสูงมีต่ำนะทำให้การตัด อ้อยเนี่ย โคนบางทีโคนเขาอาจจะเหลือเยอะ นะแต่ถ้ามาทำแบบนี้แล้วเนี่ย การตัดเนี่ยรับรองจำนะครับจำแน่นอนจำโคนเพอๆอัด ตัดถึงพื้นดินไปเลยนะเนี่ยคร่าวๆครับประโยชน์ของเขา ส่วนมันข้อเสียของเขาก็คือ เมื่อเวลาเราใช้รถ คีบ อ่าหรือว่าขึ้น เทรลเลอร์ขึ้นสิบล้อเวลาเราตัด อ้อยท่อนไอ้อ้อยอ้อยลำมาอาจจะยากตอน วิ่งรถนะครับก็จริงนะแต่ว่าเราก็ คือผมสิบอกคำนวณถึงตัวนั้น นะครับเป็นที่หลักดีกว่าผมจะมาเน้น เอาการบริหารจัดการของเราที่มันง่ายขึ้นนะครับ ดีกว่าเราจะไป ยากนะตอนเก็บเกี่ยวนะระบบการตัดกันอย่างนะผมจะมองเห็นผมจะมองถึงการรักษานะครับเพื่อง่ายต่อการเก็บเกี่ยวมากกว่า นะส่วนการขนถ่ายการบรรทุกก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็แก้ ตามหลังไป นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะ นำไปใช้ เมื่อเราเมื่อเราตัดอ้อยเสร็จนะเมื่อกลายเป็นอ้อยตอนะครับวิธีเราลบ นะครับลบ คูนะที่เป็นเรากบโคนเนี่ยมันต้องสูงแน่นอนนะครับระดับหนึ่งแล้วเราจะไปลบ เมื่อเราตัดอ้อยออกแล้วนะครับเราจะไปลบแบบไหน นะลบคูแบบไหนเดี๋ยวผมจะ ไปทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่ามันมีแปลงอ้อยตออยู่นะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปสาธิตให้ดูว่าเราจะไปลบ คูแบบไหนนะเมื่อเราตัดอ้อยใหม่เสร็จนะมันเป็นอ้อยตอนะแล้วเราจะได้ประโยชน์ จากการสูตร ทำแบบบ่าวส่ายังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ <laughs> ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยด้วยนะครับบางทีผมอาจจะพูดไม่ค่อย อะไร มันฟังอาจจะขัดๆเนาะ นะครับอาจจะพูดไม่ค่อย ความหมายหรือว่าคำพูดมันอาจไม่ชัดเจนเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ให้ดูขั้นตอนการปฏิบัติมากกว่านะครับโอเคครับคลิปนี้ ประโยชน์ของการ กบโคน ขั้นพื้นฐานต้นเบื้องต้นนะครับที่เราจะได้ประโยชน์มันโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ